สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาจุตับหวานหมูพี่น้อง จุตับหวานหมู แก้มเหล้า
แก้มเบียร์
แก้มเบียร์บ่
ดังหินหิน
เอาเหรอครับอ่ะ
เอาเอาไปทำ
เบียร์ปะ
เร็ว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 ไปทำน้ำพริกกินแล้ว
จุตับหวานหมู
เมียเมีย
เอาเบียร์มาให้เราขวดโอ้ยแก้วหนึงดู
เอาแก้วปลาของป่าอยู่
เป็นไงตา
ครับครับ
แซ่บเลยจ้ะ ตับหวานหมูนี่นะ แต่ตับหัวก็แซ่บกว่านี้เนาะ
แม่น
โอ้ต่ำก็บ่เสียบดอก
เมื่อเช้าไปซื้องัวเด้อ
อร่อยนะก้อย
เอาอีกละ
บ่เสียบดอกเนี่ยงัวน่ะจะไปหากิน
สับไปให้เรียบร้อยหมดเลย
มันอยากกินเนื้ออยากกินตับ
โอ้บ่เสียบดอก
อ้ำก่อนเนี่ย
ตามคุณ
กินน้อง เขายิ้มลูก
กูว่าอยากกินมันนาน
ฟันหัวฟันกระดูกมันมีผมบินหมดเลย
ได้เบียร์ให้เราดู เอาตา
กินบ่เป็นเนาะมีน้ำฟองตัว
โอ้ยเขาเอิญนะคน
อีหยังนั่น
ยินมีฟ้องอ่ะ
ปลาทูน่า
นี่นี่
ปลาทูน่า
ปลาทูน่าและปลาแซลมอน
อะไร ไปบอกบอยไปบอกบอย
มันมีน้อยเดียวปลาทูน่า
ปลาทูน่าเบิดแล้วเดี๋ยวสำนันล่ะ
อายุ
ไอ้หยังปลาปลาทูน่าจุแต่
ปลาทูน่าจุแก้ว
เอาหน่ะทุกแก้วดิ
เออปลาทูน่าจุแก้ว โอ้อีหยังนี่ตับหวาน
ตับหวาน
โอ้แซ่บคัก
ของมาก
อยากแซลมอนอยากแซลมอน
ยกปลาออกให้ได้หน่อยเขา
อยากแซลมอนอยากแซลมอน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  เอา
กินแบบปลาทูน่าแม่
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ได้ลองเพลง
ทูน่ะอันแดง
อยากแซลมอนอยากแซลมอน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 
นี่นี่ซ่านี่
โหลด
ๆอุ้ยจิ้มแห้งสิ
แล้วกินรวบไม่ดอกดังหิน
มาได้ล่ะมาสมองโลกได้ล่ะ
เออมัน
ไปกินข้าวไปกินข้าวว่า
เขียคนยังไหนหาเก็บ
อิ่มไป
มึงยัง
อิ่มยังอิ่มยังเว้า
บ่ป้อนบ่จำดอกอีหลาจำบ่ได้
จุ่มบวยบวย
ยาอีตายเอามา
เฮ้ย
ก็เอามาเลย
เอ้ยมันสิเบิดก่อนยายหน่อย
กินใส่ผู้ใด
ทั้งหนึ่งทั้งหนึ่ง ด้วยบับด้วยบับอยู่
คุณน่ะคุณน่ะ
ไอ้นี่นะปอบกินเหมือนเดิม
โอ้ยอีหล่ะลูกแม่กินไม่ได้ดอกลูกแม่กินได้ผู้เดียว
ไอ้บัวกินบวยบวยบวยอยู่ปานบ่เคยกิน
ตาผู้งามๆมึงมันกินตับหวาน
ไว้ใส่ท้องพระ
จังเป็นคือกันดอก
เอาแล้วบานเนี่ย
วาย
แม่เอาน้ำให้หนูหน่อยจ้า
โอ้ยแม่นะแม่เป็นหัวเนาะ
อีหลายกินโลดมันเป็นหยังดอกแซ่บแซ่บ แซ่บ
มาตับใส่มันแต่
แซ่บแซ่บ พี่น้อยกิน
กิน
พี่น้อยกินตามมาปะ
มันกินตับดิบได้แล้ว
พี่น้อยกินปะเนี่ย
วัวใส่ปากวับเลย
จูตับหมูหวานพี่น้องผู้แต่ละคนนี่กินนี่เป็นตาแซ่บคักปะ
จะคนขายยังไม่กินเลยพี่น้องเอ้ย
พูดน่ะ
ไม่มือนี่ว่า
พูดน่ะสาวก้อยยังกินเป็นตาแซ่บคักพูดน่ะ
ข้าวซอก็บ่ได้กิน
พูดน่ะ
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน
แม่งเจ็บหลาย
มัดมือ
แก้มติดเนี่ยมันก็แตกด้วยนะแก้ม นี่นี่เอานี่ลูกนี่นี่เนี่ยกัน
เป็นไง
แกตั้งไหนเนี่ยแกแล้ว
อ้วนน่ะ
นี่แกแล้วนี่
แซ่บคักปะ
ดิบดิบ
อืมนี่นี่
น่ากินปะ
ผู้ใดตื่นดึกว่ามื้อเช้ามื้อเช้าผู้ใดตื่นดึกว่าตีสี่ผู้ใดตื่น
แล้วหยัง
ป้าผู้ใดสิมาตื่นตีสี่
ต่อไป
บ่ได้บ่ยอมดอกแต่ลอกมื้อนี้ ยิงบ่ถึกผมก็ยังงงกับของว่า ขึ้น
หาเตาไอ้นั่นเห็นจะเปียก
ไอ้แปด
อย่างเบคอนได้แบบ
มีแตะลูกลูกกำลังหัดบินนะ
อืม
จะเอาอันนั้นยิงกับบ่กล้าเอายิง
อย่างเบคอน
หรือว่าหนังกระติกนี่ของในงานเจ้าของก็มี เวียนกรรม
จากลงแล้วป่ะเนี่ย
รอให้แม่มันมา แม่มันก็มาอยู่ในเกีย อาจารย์เอาล่ะ โอ้นางน้ำน้อง ลืมว่าจะอยากน้ำเออกอดน้องไว้
แหมกินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วลูกก้างจ้างบ่ได้
บ่แม่นเบิด
มันมันกินอิ่มแล้วมันตับสิหมดได้ลูกหนีไปหาวงใหม่
ไปหาแม่
เอามาหน่อย
ยับหนีไปหาวงใหม่เสยพุ่นนะ
ไปเดินเดินเดิน
แต่ละคนนี่กินเป็นตาแซ่บตานัวคักพี่น้องเอ้ย
สัตว์อุตส่าห์ว่าตับหัวเอาใส่ถุงไว้เด้อ
ตับ
ฉัน
ตับสิหมดแล้ว
ใส่ตู้ไปอีกโอ้ยของนี่หิวออกมาอีกคือเรา
ว่าเป็นก้อย
ตับบงตับบาป
หัวคือหล่อนหัวคือหล่อน
ตับตับฮะ
หัวคือหล่อนนี่เถอะ หูก็หาย
เอาอุ้ม
ในหูหายไปหูหายเอาซอยมา
เอาแก้วเราได้ป่ะ
เดี๋ยวบ่ได้แล้ว
เอาพ่อ
เราเขาจะโผล่กัน
ก้อย
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามลุยสานบ้านนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า